นกบางสายพันธุ์ ลงทุนสร้างรัง ฟักไข่ และเลี้ยงลูกอย่างทุ่มเทสุดกำลัง แต่ในอีกฟากหนึ่งของอาณาจักรสัตว์ปีก พวกเรากลับได้พบกับ กลุ่มนกที่เลือกใช้เส้นทางสายลัดที่ชาญฉลาด แต่ไร้ความรับผิดชอบ นั่นคือการเป็นนกคัดคู หรือนกที่ฝากไข่ในรังของนกชนิดอื่น ให้เลี้ยงดูลูกของพวกมันแทน โดยที่พวกมันเองไม่ต้องแบกรับภาระในการเลี้ยงดูใด ๆ เลย ในประเทศไทย สามารถพบนกคัดคูได้หลายชนิด แต่สองชนิดที่โดดเด่นที่สุด และสามารถพบเห็นได้บ่อยในสภาพแวดล้อมใกล้ตัวเรา แถมมีเสียงร้องที่ดังกังวาน และมีเอกลักษณ์พิเศษ นั่นคือ นกกาเหว่า เจ้าของเสียง และนกอีวาบตั๊กแตน เจ้าของเสียง นกทั้งสองชนิดนี้ต่างใช้กลยุทธ์ทางวิวัฒนาการและพฤติกรรมที่ซับซ้อน เพื่อหลอกล่อให้นกชนิดอื่นทำหน้าที่พ่อแม่จำเป็นให้กับลูกของพวกมันแทน คลิปนี้ นานาสาระจะพาคุณไปสำรวจวิวัฒนาการ พฤติกรรม และกลยุทธ์การเอาชีวิตรอดของนกกาเหว่าและนกอีวาบตั๊กแตนกันนะครับ เมื่ออีกาทำรังไว้บนกิ่งไม้สูง นกกาเหว่าจะอาศัยช่วงเวลาที่อีกาออกไปหาอาหาร เขี่ยไข่อีกาทิ้งไปหนึ่งใบ แล้ววางไข่ของตัวเองลงไปแทน ไข่ของนกกาเหว่ามีลักษณะที่คล้ายกับไข่ของอีกามาก ทำให้แม่อีกาเข้าใจว่าเป็นไข่ของตน แม่อีกาไม่รู้เลยว่า ไข่หายไป และไม่รู้เลยว่า ลูกนกกาเหว่าที่ตนเองหาเลี้ยงจนเติบใหญ่นั่นแหละ ที่จะฆ่าลูกแท้ๆของตัวเอง ถ้าลูกนกอีกาตัวไหนออกจากไข่ได้แล้ว ลูกนกกาเหว่าที่แข็งแรงกว่า ร้องได้เสียงดังกว่า ก็จะแย่งอาหารจากพ่อแม่อีกาได้มากกว่า ลูกนกอีกามักจะอดตายหรืออ่อนแอจนถูกลูกนกกาเหว่าจิกตาย หรือไม่มันก็จะใช้ปีกดันลูกนกตัวอื่นให้ตกออกจากรัง เหลือเพียงแต่ลูกนกกาเหว่าอย่างมันเพียงตัวเดียว ฟังดูแล้วทำให้คิดว่าทำไมนกกาเหว่าใจร้ายขนาดนี้ แต่ลูกนกกาเหว่านั้นก็ถูกทอดทิ้งมาเหมือนกัน เมื่อลูกนกกาเหว่าโตขึ้น จะเริ่มมีเสียงร้องผิดแปลกก้าวร้าวไม่เหมือนเดิม พ่อแม่กาจึงรู้ว่าไม่ใช่ลูกตัวจริงของพวกมัน เป็นลูกนกกาเหว่าที่แฝงตัวมาหาผลประโยชน์ จึงขับไล่ให้พ้นจากรังในขณะที่มันยังโตไม่เต็มที่ หลังจากนั้น ลูกนกกาเหว่าก็จะถูกนกที่ตัวโตกว่ารังแกและขับไล่อยู่เสมอ นกกาเหว่าจึงมีสัญชาตญาณการหลบซ่อนตัว เพราะมันไม่สามารถกลับรังเดิมได้อีกนั่นเอง ชะตากรรมของนกกาเหว่านั้น เมื่อมันเติบใหญ่ก็จะบินออกจากรังเพื่อหาคู่ผสมพันธุ์ ฝากไข่ และให้ลูกฆ่าทำลายครอบครัวของคนอื่นไปเรื่อยๆ การอยู่รอดของนกคัดคูเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ก้าวแรก คือการวางไข่ การที่ไข่กาฝากจะได้รับการยอมรับจากเจ้าของรังหรือไม่ ขึ้นอยู่กับความสามารถในการกลมกลืนกับไข่ของเจ้าบ้านให้มากที่สุด กลยุทธ์การพลางไข่ จึงเป็นกุญแจสำคัญที่บ่งบอกถึงความสำเร็จของนักฝากไข่เหล่านี้ ไข่ของนกกาเหว่าคือการพลางตัวแบบเฉพาะกลุ่ม นกกาเหว่าเพศเมียแต่ละตัว แสดงให้เห็นถึงความเชี่ยวชาญในการเลือกวางไข่ในรังของนกชนิดที่ตนเองคุ้นเคย และชำนาญเท่านั้น พวกมันมีความสามารถพิเศษในการเลียนแบบสี ลวดลาย และขนาดของไข่นกเจ้าบ้านได้อย่างแม่นยำจนน่าทึ่ง ทำให้แทบเป็นไปไม่ได้ที่จะแยกแยะได้ว่า ฟองไหนเป็นไข่ของจริง หรือไข่ของปลอม นักวิทยาศาสตร์พบว่า นกกาเหว่าเพศเมียแต่ละตัว มียีนพิเศษที่ควบคุมลักษณะของไข่ ให้คล้ายกับไข่ของนกเจ้าบ้านที่พวกมันเลือกใช้เป็นเป้าหมาย ระบบนี้เรียกว่า สายพันธุ์ทางพันธุกรรมเฉพาะกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งบ่งชี้ว่านกกาเหว่าแต่ละสายตระกูลอาจจะเชี่ยวชาญในการเลียนแบบไข่ของนกเจ้าบ้านที่แตกต่างกันไป นกเจ้าบ้านที่ตกเป็นเป้าหมายหลักของนกกาเหว่า มักจะเป็นนกขนาดกลางที่พบได้ทั่วไป เช่น อีกา และนกคิงโคง มันคือศิลปะแห่งการลอกเลียนแบบ ทั้งขนาดและสีของเปลือกไข่ที่ถูกคัดเลือกผ่านธรรมชาติมาหลายล้านปี วลีนี้สรุปได้อย่างชัดเจนถึงความซับซ้อนและความสมบูรณ์แบบของกลยุทธ์การพลางไข่ของนกกาเหว่า ซึ่งเป็นผลมาจากวิวัฒนาการร่วมของนกกาเหว่ากับนกเจ้าบ้าน ที่ต่อสู้ทางวิวัฒนาการมาอย่างยาวนาน ในขณะที่นกกาเหว่าโดดเด่นเรื่องการพลางไข่ นกอีวาบตั๊กแตนกลับไม่สามารถพลางไข่ให้เหมือนไข่ของนกเจ้าบ้านได้ดีเท่า แต่พวกมันก็มีกลยุทธ์ที่ชาญฉลาดในอีกด้านหนึ่ง นั่นคือ ความเร็วซึ่งกลายเป็นอาวุธสำคัญในการเอาตัวรอดของพวกมัน ไข่นกอีวาบตั๊กแตนจะใช้เวลาฟักตัวเร็วกว่าไข่นกเจ้าบ้านประมาณ 1-2 วัน ความได้เปรียบเพียงไม่กี่ชั่วโมงนี้ มีความสำคัญอย่างยิ่งเพื่อที่จะกำจัดคู่แข่ง ลูกนกอีวาบตั๊กแตนที่ฟักออกมาก่อน จะแสดงพฤติกรรมที่ดุร้ายแต่มีประสิทธิภาพสูงมาก พวกมันจะผลักไข่หรือแม้แต่ลูกนกตัวอื่นๆ ออกจากรังทันทีหลังจากออกจากไข่ เพื่อกำจัดคู่แข่งและทำให้แน่ใจว่าตนเองจะได้รับการดูแลจากพ่อแม่บุญธรรมอย่างเต็มที่ พ่อแม่นกเจ้าของรังที่ตกเป็นเหยื่อของนกอีวาบตั๊กแตนบ่อยครั้ง คือนกขนาดเล็กเช่นนกกระจิบธรรมดาและนกกางเขงบ้าน ซึ่งส่วนใหญ่มีพฤติกรรมการตรวจสอบไข่ที่ไม่ซับซ้อนเท่ากับนกขนาดกลาง กลยุทธ์นี้ไม่เน้นการพรางตัว แต่เน้นการลอบเข้ารังก่อนและฟักตัวอย่างรวดเร็ว พวกมันจะรีบกำจัดคู่แข่งในทันที ซึ่งเป็นยุทธวิธีที่ใช้ความได้เปรียบทางเวลาและสัญชาตญาณดั้งเดิมในการเอาชนะ เมื่อลูกนกจากนรกออกจากไข่มาเป็นตัว นอกจากที่ภายในปากของลูกนกคักคูทั้งสองชนิดนี้ จะมีสีสันสดใสอย่างสีแดง เพื่อเรียกร้องความสนใจตอนแหกปากร้องขออาหาร เสียงของลูกนกคัดคูภายในรัง ที่จะกลายเป็นกุญแจอีกดอกหนึ่งของการอยู่รอดครั้งนี้ พ่อแม่นกบุญธรรม จะใช้เสียงร้องเป็นสัญญาณหลัก ที่บ่งบอกว่า ลูกน้อยหิวแล้ว และจะป้อนอาหารตามระดับเสียงด้วยความเร่งด่วนที่รับรู้ได้ นกคัดคูจึงได้พัฒนากลไกเสียงร้องที่ซับซ้อน เพื่อควบคุมพฤติกรรมพ่อแม่บุญธรรมของพวกมัน เสียงของลูกนกกาเหว่า หลอกทั้งเสียงและปริมาณ ลูกนกกาเหว่านั้น แม้จะอยู่ในรังเพียงตัวเดียว แต่กลับมีความสามารถที่น่าทึ่งในการร้อง เสียงที่คล้ายกับว่ามีลูกนกหลายตัวอยู่ในรัง เพื่อกระตุ้นให้พ่อแม่บุญธรรมนำอาหารมาให้มากขึ้น ราวกับว่ามีลูกนกหลายปากที่กำลังรออาหารอย่างกระตือรือร้น งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์พบว่า ลูกนกกาเหว่ามีการปรับเคลื่อนเสียงให้กระตุ้นสัญชาตญาณการให้อาหารของพ่อแม่บุญธรรมได้สูงสุด ซึ่งหมายความว่าพวกมันได้พัฒนารูปแบบเสียงที่ส่งผลต่อการตอบสนองทางประสาทของนกเจ้าบ้านได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลวงสมองด้วยจังหวะ การร้องเป็นจังหวะต่อเนื่องและเลียนแบบเสียงร้องของลูกนกหลายตัว ช่วยลวงสมองของพ่อแม่บุญธรรมให้เชื่อว่าความต้องการอาหารในรังนั้นสูงกว่าความเป็นจริง ทำให้พวกมันต้องออกหาอาหารมาป้อนลูกกาเหว่าตัวเดียวอย่างไม่หยุดหย่อน เสียงของลูกนกอีวาบตั๊กแตน ความถี่ให้เร่งเร้าแบบจู่โจม ในส่วนของลูกนกอีวาบตั๊กแตน พวกมันมีเสียงแหลมไขวสูงกว่าลูกนกตัวปกติอย่างเห็นได้ชัด เสียงในย่านความถี่สูงนี้ ช่วยให้เสียงของมันทะลุโสตประสาทของนกกระจิบเจ้าของรังได้อย่างมีประสิทธิภาพ พวกมันจะร้องบ่อยและรุนแรงเมื่อหิว ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่วิวัฒนาการมาเพื่อควบคุมพฤติกรรมของพ่อแม่บุญธรรมโดยตรง เสียงที่ผิดธรรมชาติของลูกนกอีวาบตั๊กแตนนี้ ไม่ได้เป็นเพียงการเรียกร้อง แต่เป็นการควบคุมสมองของเหยื่ออย่างแนบเนียน ความถี่สูงและจังหวะการร้องที่เร่งเร้าของลูกนกอีวาบตั๊กแตน กระตุ้นให้พ่อแม่บุญธรรมตอบสนองอย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง แม้ว่าพวกมันจะต้องป้อนอาหารให้กับลูกนกที่มีขนาดใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็ว และมีรูปร่างที่ไม่เหมือนลูกของตัวเองก็ตาม การเป็นนกกาฝากไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นฝ่ายเดียว เพราะในขณะที่นกคัดคูพัฒนากลยุทธ์ในการหลอกลวง นกเจ้าบ้านเองก็ถูกคัดเลือกให้พัฒนากลไกการต้านทาน เพื่อปกป้องรังและลูกของพวกมันเช่นกัน นี่คือการแข่งขันทางวิวัฒนาการที่ไม่มีวันจบสิ้น นกเจ้าบ้านของนกกาเหว่าเริ่มสงสัยและตอบโต้สำหรับนกเจ้าบ้านของนกกาเหว่าซึ่งส่วนใหญ่เป็นอีกาและนกกิ้งโคงนั้น พวกมันกำลังพัฒนาการป้องกันตัวที่ซับซ้อนขึ้น อีกาเริ่มมีพฤติกรรมสังเกตลายไข่ที่แตกต่างไปจากไข่ของตนเอง และจะผลักไข่ที่ไม่ตรงลายออกจากรัง ซึ่งเป็นสัญญาณว่าพวกมันเริ่มที่จะรับรู้ถึงการถูกหลอกลวง แรงกดดันทางวิวัฒนาการคือการพัฒนาการป้องกันตัวของนกเจ้าบ้านเหล่านี้ กดดันให้นกกาเหว่าต้องอัปเดตและปรับปรุงลายไข่ของตัวเองให้เหมือนขึ้นทุกยุคสมัย ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการแข่งขันทางวิวัฒนาการที่ทั้งสองฝ่ายต่างพัฒนาเพื่อเอาชนะอีกฝ่ายอย่างต่อเนื่อง นกเจ้าบ้านของนกอีวาบตั๊กแตนเริ่มรู้ว่าถูกหลอก แม้ว่านกอีวาบตั๊กแตนจะเน้นกลยุทธ์การฟักตัวอย่างรวดเร็ว และการกำจัดคู่แข่ง แต่เจ้าของรังอย่างนกกระจิบก็เริ่มมีสัญญาณของพฤติกรรมการตรวจสอบลูกนกที่น่าสนใจ มีบันทึกกรณีที่นกกระจิบบางตัวสงสัยและหยุดให้อาหารลูกนกที่ตัวใหญ่กว่าพวกมัน และมีลักษณะไม่ตรงกับลูกของพวกมัน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการรับรู้ถึงความผิดปกติ ในบางกรณีที่รุนแรงกว่านั้น นกกระจิบบางตัวถึงกับละทิ้งรังเมื่อสงสัยว่า ลูกนกในรังไม่ใช่ลูกของพวกมัน ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงความพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการถูกหลอกลวง แม้จะต้องทิ้งลูกของตนเองไปก็ตาม แม้การป้องกันตัวของนกขนาดเล็กเหล่านี้จะยังไม่ซับซ้อนเท่ากับนกขนาดกลาง แต่การเริ่มต้นของการตรวจสอบและปฏิเสธนี้ ก็บ่งชี้ถึงสงครามวิวัฒนาการกำลังดำเนินไปในทุกๆชั้นของระบบนิเวศ ฝ่ายนกทัดคู มีวิวัฒนาการเพื่อพลางไข่ เสียงร้อง และพฤติกรรมของลูกนกเพื่อให้แน่ใจว่าลูกของพวกมัน จะได้รับการเลี้ยงดูจากพ่อแม่บุญธรรม ฝ่ายนกเจ้าบ้าน ก็มีวิวัฒนาการเพื่อตรวจสอบไข่ ปฏิเสธลูกปลอม และสู้กลับด้วยสัญชาตญาณการป้องกันตัวเพื่อรักษาสายพันธุ์ของตนเอง ตราบใดที่ทั้งสองฝ่ายยังคงต้องพึ่งพาและต่อต้านกันอยู่ในระบบนิเวศที่ซับซ้อนนี้ สงครามเงียบนี้จะดำเนินต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ในรังนกที่แฝงความหลอกลวง คือความงามและความซับซ้อนของธรรมชาติ ที่ทำให้เราต้องตระหนักถึงการปรับตัวอันน่าทึ่งของสิ่งมีชีวิตอยู่เสมอ หากคุณชอบคลิป โปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนานาสาระด้วยนะครับ ขอบคุณครับ